สามตัวเหรอสามตัวข้าก็บวกเลยจังหวะนี้3มา4ก็ช่างเถอะโดนจับเฉยๆนะมาดิโดนจับก็ไม่เป็นไรจังหวะนี้รีได้หมดแล้วใส่เข้าไปมาอันติมาปุ๊บปุ๊บมาดิจังหวะนี้ใส่เข้าไปโดนอุ้ยได้ไหมได้ไหมอุ้ยตาย สวัสดีสวัสดีกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Prapat Fam channel นะครับวันนี้เราจะมาเล่นตัวลิปโป้หรือว่าลูมบลูลูมบลูลิปโป้นะวันนี้เราจะมาอยู่ใน EP ที่ 3 กันแล้วนะครับฝั่งเราจะมีมูหลักนาตายามาหลอดลูมบลูไวโอเลตฝั่งเขาจะมีอเลเตอร์ทาชิอาราม แล้วก็ลอเรลแล้วก็แอรันดอร์นะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะฝั่งเขาจะมีตัวจับ2นะแต่ฝั่งเราไม่มีเราไม่กลัวหรอกเดี๋ยวทุกคนจะไปดูเราเล่นนะว่า ตัวลิปโป้หรือว่าลูมบลูเราจะเล่นจะออกของยังไงนะครับแล้วก็จะไปทำยังไงให้แบบชนะอันนี้เรามาเล่นในโหมดแรงนะ ตอนนี้เราก็มาเล่นโหมดแรงตอนนี้มาโชว์ skill โชว์ไป1ดอกนะวันนี้เราก็จะมาช่วยฟาร์มป่ากับ
จะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้า
ฟาร์มป่านะเราก็จะมาช่วยฟาร์มป่าให้ ตัวมูหลักก่อนนะ ตอนนี้เราดูเลนก่อนมูหลักฟาร์มป่าแล้วจะมีมาเราช่วยก่อน นี่มาตบทีหนึ่งมาแค่นี้แหละเดี๋ยวเราไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูเลนของเราก่อน นี่ มาดูว่าวันนี้เราจะได้ MVP ไหมนะ ถ้าเล่นดีได้ MVP แน่นอนแต่วันนี้ใส่เข้าไปมานี่มา นี่กระโดด ตึ๊บตึ๊บนี่มาดิทาชิเหรอทาชิทาชิทาชิเหรอมาสิแน่จริงก็มาดิครับคิดว่าถ้าต้นเกมนะเราจะสู้ทาชิไม่ค่อยได้นะแต่ถ้า เราเริ่มเกิดนี่มาดีกลางๆระหว่างกลางๆนี่มาดีครับจะมีใส่เรามา จะโดน1-1แล้วมาดีเราหนีก่อนตบใส่มาดิทาชิทาชิทาชิตอนแรกๆนี่เราสู้ยังไม่ค่อยได้นะมาดีมาดีตอนแรกๆนี่เขาจะ ถึกอยู่นะจะได้ต้มเกมมาดีมาดีมาหิวอย่างนี้ก็ตายดีครับ หิว นี่แหละคนหิวจริงๆเราสู้กันไม่ได้นะเดี๋ยวว่ากลับก่อนมันหลอกนี่ใส่ปวนนะเห็นไหม มันหลอกนี่ใส่ปวนนะมันหลอกนี่โหดอ่ะนี่ปวนถ้าเล่นอย่างนี้นี่น่าจะเล่นเก่งนะน่าจะตัวโหดเหมือนกันนะมาหลอดอ่ะไวโอเลก็โดนยิงเรื่อยๆตาม <laughs> นี่ไวโอยิงไป1ดอกมาดีตอนนี้เราเกิดแล้วนะไม่ใช่เกิดดิเมื่อกี้กลับบ้านวักกลับบ้านเกิดอะไรมาเดี๋ยวเราก็ไปช่วยเลนกลางก่อนนะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูเลนของเราเดี๋ยวเราจะซื้อตัวดาบก่อนนะดาบรถเกาะ มาซื้อดาบรถเกาะก่อนนะมาดีจังหวะนี้ไปนะ อย่างนี้ค่อยไปมาดีชบนี่อันตี2ไปก่อนนี่อันตี3มาละจังหวะนี้ใส่ได้หมดอะถ้าตี3มาละโอเคมานี่จริงก็มาดีครับโอ้ไวโอเลตต้องเก็บ อุ้ยเกือบได้นะเฮ้ยตอนนี้อุ้ยเราอุ้ยอุ้ยเผลอเมื่อกี้ลืมดูอุ้ยสู้ไม่ไหวเนี่ยสู้ไม่ไหวอุ้ย เนี่ยตายเพราะเมื่อกี้ไปดู ไอ้นาตาย่าว่าจะฆ่าได้ไหมแต่เราลืมดูว่าฝั่งนี้เขาแบบ เฮ้ยฝั่งเขาตีมังกรอยู่แล้วเราก็เข้าในดงมังกรแล้วไม่ได้ตั้งตัวนะเอามา เดี๋ยวทาชิเดี๋ยวเจอรอสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเองเจอข้าเอลันดอร์ก็มาเถอะเดี๋ยวเจอ จะมาป่วงป่าเหรอจะมาป่วงป่าเหรอ ถ้าไม่รีบจบพวกเองน่าจะแพ้ได้นะ มาดีพวกเองมีแค่ตัว ท้ายเกมนี่มีตัว ลอเรียว มาดีโอ้ยรอไอรันดอร์เก็บแล้วนะไอรันดอร์นี่ โหดเหมือนกันนะไอรันดอร์โหเก็บมุดหลังมาเหมือนกันอย่างนี้ทาชิมาเหรอมาดิมาบวกหนึ่งเลยมาถอยก่อนไหมเราถอยก่อนเราสู้ไม่ได้ถอยก่อนหิวเหรอหิวเหรอ นี่คิดว่าหิวมาดิบวกแล้วมาเปิดอันตีใส่มาเปิดอันตีต่ออันตีมาดิติ่งว่าวอย่างนี้ก็ใส่เข้าไปครับมาใส่เข้าไปตายมาดิ มาดิโดนดูดเลือดแล้วตายเลยเห็นไหมรวมดูเรือลิโป้ของเราโหดแค่ไหนเราจะเรียกว่าลิโป้นะเราจะเรียกลิโป้จะได้ง่ายมาดิ นี่ข้าคือลิโป้นี่เดี๋ยวข้าวักกลับบ้านก่อนมาดูก่อนว่าได้ไหม อุ้ยสวยจังวันนี้อุ้ย คิดว่าจะได้2ตัวนะ มาดูมันหลอกกระโดดใส่ต้ม โอ้โหเมื่อกี้มันหลอกกระโดดใส่นะแล้วก็โดน ตัว ป่าเก็บนะป่าก็คือจะเป็นตัวมูลาเก็บได้นะโอเคอย่างนี้ไปก่อน มาจังหวะนี้มาหลอกแล้วก็ไล่ฟาร์มไปเลยนะมาดิตบใส่มาเอาป้อมเลยไหมไม่เอานะเดี๋ยวเราไปดูเลนของเราก่อน เราจะไปดูเลนของเรานะ มาดิทาชิทาชิทาชิชาเฉอชาเฉอมาดิก็มาดีครับไม่กลัวดีครับมาดิ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอนาตายาเก็บไปแล้วนาตายานี่เล่นโหดเหมือนกันนะ มาดิทาชิจะว่ากลับเหรอมันหนีไปไหนล่ะ มาดิล่อเหรอล่อเหรอ จะหลอดล่อเหรอมาดิมาดิ มาดิมาดิใส่อะกระ อันติดิไม่จริงปล่อยอันติดิไม่ปล่อยอันติเจ้าก็ตาย จะไม่ปล่อยอันติเจ้าก็ตายต่อให้ปล่อยเจ้าก็ตาย มาดิตอนนี้เราจะเอาเคลียร์ก่อนนะเดี๋ยวเราจะเอา ป้อมบนก่อนเพราะว่าเอเลนดอร์อยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวเราเอาป้อมบนนี้ได้แน่นอนปุ๊บ ช็อป ช็อป ช็อปมาดูด้านล่างนี้อุ้ยมาหลอกกระโดดเหมือนกันนะช็อปตีป้อมไว้เลยมาในเราได้รถเกาะกันนะมาดิมาหลอกดูมาหลอกด้านล่างนี่โหดเหมือนกันนะมาดิ มาเอาก่อน มาสมัยนี้ใส่เข้าไปโอเค ป้อมบนเราได้แล้วนะ เดี๋ยวลงไปกลางก่อนว่าลงไปล่างเดี๋ยวเราไปช่วยด้านล่างด้านกลางก่อนนะโอเค มูลาไปดวลกับเอรันดอร์นะ เอรันดอร์เจอมาตบตบปุ๊บ ปุ๊บ อุ้ยโดนลักคิวนะมันก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ทีมเราได้เราไม่เสีย โดนลักคิวก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮาชิมาเหรอฮาชิมาดีมาดีชอบกระโดดใส่อย่างนี้ข้าก็หนีดีครับเจ้ามาดีนี่จริงเจ้ามาเจ้าไม่มาข้าเห็นเจ้าอยู่ในพุ่มไม้นะกระโดดมาเดี๋ยวเจ้าเจอปังมาดีมาดี นี่จริงมาดีมามามาเดี๋ยวข้าสวนกลับนะหนีไปไหนฮะ หนีไปไหนฮะหนีเหรอหนีเหรอมาดิบอดีมาบอดี มาดีตายมาดีครับ สู้เหรอสู้เหรอเมื่อกี้เหรอเมื่อกี้ฆ่าตัวนี้เจอสู้เหรอมาดีครับ มามามาตีตี ฝั่งเขาตาย สกอร์ตอนนี้เรา ฆ่าได้13นะตาย6แต่เราฆ่าได้4ตาย1ช่วย1เดี๋ยวเราต้องไปช่วยบ้างแล้วแหละตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปช่วยเขารวมกลุ่มกับเขาแล้วนะ มาดีมาดีเฮ้ยนาตายาปล่อยอันตีนะ มาดีมาดีเราจะไปบวกนะมาทีนี้เราไปช่วยนะ อารามเหรออารามนี่จริงจับดีอาราม เนี่ยจะวิ่งมาจับฮะ มันจะรอเหลือแบบคนเหลือเรื่องนิดเดียวแล้วมันจะจับปุ๊บแบบตาย หิวคิวเหมือนกันไง ถ้าไม่หิวแบบจับให้คนตัวอื่นได้นะอุ้ยอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน มาดีหลอกล่อมาสวนกลับมา มาหนีเหรอ หนีเหรอมาหลอกโดดสวยมาหลอกปักมาเอาดิสวยจากนี้ปักอันติอุ้ยโดนจับตายอุ้ย โดนอารามจับมา อีโดนอารามจับแล้วก็เอเลนดอร์ก็เลยแบบมาฆ่าได้นะอุ้ยจะหนีเหรอ มูหลักได้นะมูหลักมูหลักสวยมูหลักได้ เจอมาหลอกตบไปทีนึงมาหลอกปัด ตายเลยปัดทีเดียวแม่งแรงชิบหาย ตอนนี้ของเรานำนะ ตอนนี้เรานำอยู่ ตอนนี้เราจะซื้อเกาะน้ำแข็งหรือว่าเกาะโลกความเร็วนะ มาดีมาเกิดละมาจะมานี้ไปมูหลักเก็บป้องกันได้นะเอาป้องกันได้ละโอ้มันหลอดโดยละ ไปเราจะไปก่อนไปเร็วดิจะไปช่วยมาดิมาดิร้อยเขามาดิอุ้ยนี่จริงตามมาตามมาถ้าเขาตามมาเดี๋ยวเราสวนกลับนะ เราไปช่วยนาตายาก่อนสวนกลับมาจับไม่นอนอ่ะอุ้ยไม่ทันจับจับดิจับดิอุ้ยเราโดนลักคิวอ่ะอุ้ยเสียดายเดี๋ยวมันโดนโดนเอรันดอนโดนมา มาดีมาดี อารามเหรออารามเหรออารามจะมาจับเหรอมาดีจับดีนี่จริงจับดี จับดีนี่จริงจับเลยดีนี่จับมาใส่เข้าไปจับแล้วอย่างนี้จับเราก็ตีนะมาดิมูหลักสวยมูหลักเข้ามาสวย โอเคเราถอยก่อนนะถอยก่อนนะโอ้ยมูหลักเข้ามาสวยนะจังหวะเมื่อกี้เดี๋ยวเราเอาบ้านแดงก่อนเอาบ้านแดงแล้วก็กดเพิ่มเรื่องนะมันจะได้ รีเลือดเพิ่มเรื่องให้เราด้วยดูดเลือดโอเคตอนนี้เลือดเราก็ได้กลางแล้วนะเป็นประมาณกลางเดี๋ยวเราก็ตีไว้เลย ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน เหมือนเราจะเป็นป่านะ <laughs> เหมือนเราจะเป็นป่าเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรจังหวะนี้มา มาดีมาดีทาเชีย โอ้ นาตาย่านี่โหดเหมือนกันนะเก็บคิวได้เยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้สกอร์รวมทั้งหมด23ส่วน8นะเราได้23ค่าได้23ส่วนเขาได้8อุ้ยนาตาย่าโดนอ่ะเราต้องไปช่วยก่อนมาดิมาดิกระโดดใส่มามาอันติมาหลอกโดดสวยมาหลอกปากได้ไหมปากสวยมาหลอกเก็บได้ไหมมาหลอกตายอุ้ยตายหมดไหมไบโอถอยก่อนไบโอโดนจับอย่างนี้เอรันดอร์ยิงฟรีโอเคตายเหลือมูหลักตัวเดียว โอ้ย fight รอบนี้เราแพ้นะเพราะ fight ผิด เพราะเลือดเหลือน้อยเลยไม่ยอมกลับบ้านเนี่ยก็เลยมา fight แต่ก็เลยแพ้ของเขานี่คือแบบเลือดเต็มๆมาจากบ้านเลย รีบจบเดี๋ยวแพ้นะเราต้องพิมพ์ไปก่อนว่ารีบจบไหมถ้าไม่รีบจบเดี๋ยวแพ้ <laughs> มันกลัวเหมือนกลัวเหมือนกันเพราะว่าเราเล่นแรงนะก็กลัวเหมือนกันโอเค ตอนนี้ป้องกลางเราแดงกลางเรามูหลักเคลียร์อยู่เคเอเลนดอร์เมื่อกี้เห็นวับๆนะถามวับๆแวบๆนะเอเลนดอร์อยู่ไหนเอเลนดอร์เหรอเอเลนดอร์เดี๋ยวโดนมูหลักเก็บแน่นอนอ่ะ มูหลักเก็บได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวเราไปช่วยมาตบใส่มาอีกทีหนึ่งมา หลอกปากทีเดียวมาหลอกได้ไหมเราเก็บได้โอเค ส่วนนี้มาหลอกขึ้นบนนะเดี๋ยวเราจะไปเลนกลางก่อน มาหลอกจะไปเอาทชิเราไม่ไปแล้วแต่มาหลอกให้เก็บได้แน่นอน มาโอเคเดี๋ยวเราไปเลนกลางเดี๋ยวเราไปดูนะ เราจะมาช่วยกันเรามาดักกันก่อนเราจะไปบนไหมไม่ไปละมาหลอกเนี่ยเก็บได้ละเห็นไหมมาหลอกเก็บได้ละไม่ต้องไปละโอเคส่วนนี้อารามเหรออารามไม่ดีอารามโอ้ย เมื่อกี้โดนจับเป็นหนึ่งดอกนะส่วนเยอะจะโดนอารามจับอย่างเดียวนะที่ตายอ่ะ มาดีมาดีใส่เข้าไปใส่เข้าไปตีขี้เข้าไปโอเคเราได้ดาบหนึ่งอันแล้ว โอเคตอนเดียวเราจะเอา ดาบไหนนะ เอากรอบนี่เผาศัตรูนะ เอากรอบเผาศัตรู เผารอบๆศัตรูนะโอเค ไม่เอาดีกว่าเอา ดาบเวทดีกว่า เอากรอบเวทเพราะว่าฝั่งเขาเวทเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่เยอะดิเวทเขามีตัวอันนี้ไอ โอ้ยเก็บได้จังหวะนี้ มาหลอกกระโดดสวยจังหวะนี้เราเคลียร์ไปปุ้มปุ้มมาจับกันไปโอเคใส่เข้าไปโอเคเมื่อกี้เราพูดยังไม่จบมันก็คือแบบฝั่งเขาอาจจะมีแค่ตัวโอ้ยโดนจับตายละ นี่ ฝั่งเขาก็มีจะมีตัวตัวเวทตัวเดียวนะก็คือจะเป็นตัว อลิเตอร์ใช่นะเราก็เลยแบบไม่ใช้ละ เอ้ย เนาะเป็นตัวอลิเตอร์นี่ไงแต่เราใช้กลางอลิเตอร์ มาดิมาเอาจะจบป้อมมาเอาจบป้อมได้ไหม ไม่มีคลิปเข้าอ่ะไม่มีใครเข้าไปจบอ่ะโอ้ย ไม่มีใครเข้าไปจบด้วยอ่ะตอนนี้มูหลักก็มูหลักเป็นไรมูหลักตาย เขาอยากแจกอ่ะโอ้มันหลอกกระโดดฉันนี่แรงชิบหายโอ้ยตายหมดตอนนี้เราตายหมดนะเดี๋ยวเราเกิดตัวเดียวมาเดี๋ยวเราจะไปโซโล่เดียวเลยมาดิมา เขาจะมาเอาแดงกลางเราไม่ให้หรอกไม่จริงก็มาดีครับผังค่าไปก่อนให้ได้ผังค่าลูบลูริโป้ไปก่อนให้ได้มา3ตัวเหรอ3ตัวข้าก็บวกเลยจังหวะนี้3มา4ก็ช่างเถอะโดนจับเฉยๆนะมาดิโดนจับก็ไม่เป็นไรจังหวะนี้รีได้หมดแล้วใส่เข้าไปมาอันติมาปุ๊บปุ๊บมาดิจังหวะนี้ใส่เข้าไปโดนอุ้ยได้ไหมได้ไหมอุ้ยตายสู้ไม่ไหวนะ อุ้ยเสียดายสู้ไม่ได้เพราะว่า ทาชิ แล้วก็ตัวอารามนะเราก็เลยสู้ไม่ได้แต่เราก็เก็บตัวคิรี่เขาได้อยู่ นี่โอเค จบ4ทำโชว์ฮ่าฮ่าฮ่าก็แบบว่าเราจะพิมพ์ว่าจบ4ทำโชว์อะไร นี่เขาไม่จบสักทีอ่ะเดี๋ยวก็แพ้อ่ะเดี๋ยวก็แพ้ถ้าไม่รีบจบอ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าไปก่อนด้วย <laughs> นี่ถ้าไม่รีบจบเดี๋ยวก็แพ้ครับแต่เราคิดว่าน่าจะไม่แพ้นะถ้าเล่นดีๆแล้วก็รวมตัวรอบหนึ่งนะมันหลอกโคตรแรงอะครับมันหลอกอะแม่งกระโดดทีเดียวปาบทีเดียวนี่คือแบบโอ้ครึ่งหลอกอะแล้วก็ถ้ามูหลักตามด้วยชบชบชบอะมูหลักเก็บเลย แล้วก็หมูแบบตัวแบบรูบลูเราแล้วก็ตัวนาตาย่าเสริมหลามเข้าไปจังหวะนี้คือแบบโคตรได้เลยอุ้ยนาตาย่าโดนเก็บมันจังหวะนี้เราจะเก็บได้ไหมมาดิมาดิใส่เข้าไปมาโอเค2 1 2 1 2 1เหรอปะทะมามูหลักช่วยหน่อยมูหลักโอเคมูหลักสวยจังหวะนี้ใส่เข้าไปมาโอเค โอเคสวยจังหวะนี้เราก็ตีไปเดี๋ยวเราไปจบป้อมได้ไหม ไปดูนะไปจบป้อมได้ไหม2นะ2ปะทะ1เจออาราม มาดิอาราม กลัวโดนจับเหมือนกันนะเราต้องหนีก่อนมาปล่อยอันติใส่เข้าไปถอยก่อนโอเคมาดีได้ละปล่อยอันติใส่เข้าไปตีจังหวะนี้อารันจับไหมอารันจับเห็นแน่นอนเห็นไว้เห็นแล้วว่าอารันจับมันจังหวะนี้ใส่เข้าไปใส่เข้าไปอารันโดนเก็บไหมอารันโดนเก็บไหมมูหลักได้ไหมมูหลักไม่ได้เราก็เก็บคนเดียวว่าจังหวะนี้ให้เราเก็บไหมโอเคจังหวะนี้ใส่เข้าไปโอเค มูหลักเก็บได้นะ นี่เขาปล่อยแบบมังกรมาพอดีเสียดายจะไปเอาป้อมมาไปจบป้อมเดี๋ยวเขาปล่อยมังกรมาพอดีนะเดี๋ยวเราถอยก่อน มาทาชิมาเหรอตีป้อมตัวนี้ก็แตกมาดิทาชิตามมาเหรอนี่จริงตามมาดินี่จริงตามมาตามมาตามมาอุ้ยอันติมาดิตามมาเหรออุ้ยถ้าไม่มีอเลเตอร์นี่เราสวนกลับนะแต่มีแค่อเลเตอร์เราควรลงจับแล้วก็เอเลนดอร์ตามหลังของเขาด้วยนะอุ้ยมาตอนนี้เราก็เคลียร์คลิปไม่ใช่เคลียร์คลิปเดี๋ยวตีก่อนเดี๋ยวเราตีป่าเราจะเหมือนเป็นป่านะโอ้มาหลอดโดดใส่แล้วอ่ะโอ้ยมาหลอกนี่โหดเกินอะไรก็โดดใส่อย่างเดียว มาดีมาหลอดตามเหรอมาหลอดตาม มาหลอดตาม <laughs> อเลเตอร์หนีอเลเตอร์ก็กลัวเลยอเลเตอร์กลัวมาหลอกนะ เดี๋ยวนี้เรามาเราไปกันเดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางก่อนเราไปบวกไหมถ้ามาหลอกเข้าเราเข้าเลย มาหลอกไหมมาหลอกเข้าโอ้มาหลอกปังแล้วจะวันนี้อุ้ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเกือบตายนี่คิดว่าจะเข้านะแต่ไม่เอาดีกว่า โอ้ยเอเลนดอร์เอาป้องกลางได้ป่ะมูหลักจากกันได้ไหมมูหลัก เราเคลียร์คลิปนี้ก่อนนะ มาดิ ทาชิตายโอเคลองเราเก็บหนึ่งคิวมาโอเค ตรงนี้สวย โอ้ย เข้าภาคอย่างนี้ก็ตายดีครับหนูเอ้ย หนูเข้าภาพตาย โดนจับเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไม่ตายหรอก โดนจับก็ไม่เป็นไร อู้โดนจับสองโอ้ย เกือบตาย มัน สวนกลับตายอลิเตอร์เหรอ จับอารันจับอลิเตอร์จับ โอ้ย ไม่น่าเลย โอ้ย โดนจับสองนะ เอาป้องก่อนมา ใส่เข้าไป มาดิ ใส่เข้าไป มา เอเลนดอร์เหรอ เอเลนดอร์เหรอปลายตีใส่เข้าไป ตีเอเลนดอร์ปุ๊บอุ้ย โดนป้อมยิงตายนะ มาดิไบโอไบโอจบได้ไหมไบโอจบได้ไหม อุ้ย สวยไบโอจบไบโอไบโอจบแล้วไบโอจบ โอเค ชนะ โอ้ กว่าจะชนะได้นะ โอ้ย คิดว่าจะแพ้แล้ว ไม่ใช่คิดว่าจะแพ้ คิดว่าเดี๋ยวจะสู้ไม่ได้ เออ อุ้ย ดีที่แบบบาโอไปจบนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าใครได้ MVP นะ เออ เราคิดว่าเนี่ยเป็นเราแน่นอน <laughs> ฮ่า หลงตัวเองแป๊บนึง โอเค ตกลง ดูว่าใครจะได้นะ เออ MVP มากดเข้าไป ทำไมมันค้างอ่ะ ดูก่อน เออ ได้ละ นี่ไง MVP เราอันดับหนึ่งนะ เออ โอเค เราได้ MVP นี่ไง MVP อะครับจังหวะนี้น้องๆ ดูไว้ตัวอย่างนะ MVP อะครับ จริงๆ เราต้องเข้าไฟเป็นเฉยๆนะ ถ้าเข้าไฟไม่เป็นโอกาสแพ้นะ เดี๋ยวเราก็ถัดไปนะ เดี๋ยวเราจะไปกดถูกใจให้คนทุกคนก่อน เพราะเล่นดีทุกคนเลยจังหวะนี้ เออ โอเค ดำเนินกันต่อนะ ทำต่อ โอเค สกอร์เราทั้งหมด 41 นะ ของเขา 26 เราฆ่าได้ 14 แล้วก็ตาย 6 ช่วย 15 นะ ก็ EP นี้อยากมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากทุกคนแบบกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ให้กับช่องผมนะครับ เผื่อผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วก็ทุกคนจะได้แบบเข้าไปที่ในแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์แล้วจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกนะ ก็คลิปนี้ก็อย่ามีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แบบพอผมลงคลิปจะได้แบบเข้าไปแจ้งเตือนที่โทรศัพท์จะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม